วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ รถสวยใช้งานน้อยสภาพใหม่ๆนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ สี่สิบ แรง รถสวยสภาพเดิมๆนะครับ รถปี หกหก นะครับ เลขไมล์อยู่ สามร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ มีใบดานผันสี่นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยสีเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางติดรถโรงงานมานะครับ นี่นะครับ ปากใบดานประมาณนี้นะครับ รถไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่ว่าจะซีลล้อหน้าท่อนคลัตช์ ซีลล้อหลังเครื่องยนต์นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สีสันของเขาเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ เดิมไม่เคยแกะนะครับ ซีลล้อซ้ายขวาฝาบนนะครับ ไม่เคยเปิด มาร์กนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ รถมาสภาพแบบเดิมๆเลยนะครับ คันนี้รถสภาพใหม่ๆนะครับ นี่มีเวทด้วยนะครับ พวกสติ๊กเกอร์นะครับ ที่มันติดเป็นกระดงกระดาษเนี่ยมันยังอยู่นะฮะ พวกหัวนุ่งหัวน็อตสวยนะครับ แป๊บไฮดรอลิก สวยๆเงาๆนะครับ รถไล่นะครับ เดิมๆ เครื่องเดิมไม่เคยแกะ รถไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ อ่าสามร้อยชั่วโมงนะครับ รถถือว่าสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตึงๆนะครับ สภาพแบบรถใหม่แหละนะครับ สวยงามเดิมๆสำหรับคนที่ชอบรถสภาพใหม่ๆนะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ อ่าคันนี้นะครับ ปี หกหก นะครับ เลขไมล์สามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ มีใบดันแล้วก็ผ่านบุกเบิกนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คฟงเช็คไฟ รถมาสมบูรณ์นะครับ สภาพใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ลูกค้าก็นับหนึ่งในเรื่องของการสวิตได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี